สวัสดีค่ะ แม่ชอบอวดลูกชายส่งเงินให้เยอะ เพื่อนบ้านเปิดรูปให้ดูช็อก เพิ่งรู้ความจริงลูกทำงานอะไร แม่ชอบอวดลูกชายส่งเงินมาให้ใช้จ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือย เพื่อนบ้านเปิดรูปให้ดูช็อก เพิ่งรู้ความจริงว่าลูกทำงานอะไร เว็บไซต์เปิดเผยเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เวียดนาม ซึ่งแชร์เรื่องราวระหว่างเธอกับเพื่อนบ้าน พร้อมถามชาวเน็ตว่าสิ่งที่เธอทำลงไปนั้นถูกไหม เรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนบ้านของเธอมักภูมิใจในตัวลูกชายของเขาอยู่เสมอ ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายเก่งและประสบความสำเร็จมาก ทุกเดือนส่งเงินมาให้แม่ใช้จ่าย 10 ล้าน ราว 13,500 บาท เธอเองก็รู้สึกภูมิใจและยินดีแทนป้าเหมือนกัน บ้านนั้นมีแค่แม่กับลูกชายอยู่กัน2คน ลูกชายอายุ 24 ปีแล้ว เพิ่งจบมหาวิทยาลัย เริ่มทำงานและส่งเงินมาช่วยเหลือแม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก ตั้งแต่ลูกชายเริ่มส่งเงินมา ป้าเพื่อนบ้านก็มักจะซื้อเฟอร์นิเจอร์หรูมาตกแต่งบ้าน ป้าบอกว่าอยากซื้อไว้ให้ครบครันเพื่อเตรียมตัวเมื่อลูกชายแต่งงาน เวลาที่เธอถามว่าเมื่อไหร่จะสร้างบ้านใหม่ ป้าก็หัวเราะและบอกว่าลูกชายกำลังเก็บเงินอยู่ และภายใน2 ปีจะสร้างบ้านหลังใหม่ ทุกครั้งที่ป้ามาที่บ้านของเธอมักจะพูดถึงการที่ลูกชายได้เลื่อนตำแหน่งและตอนนี้มีเงินเดือนถึง 50 ล้านดองเวียดนามต่อเดือน ราว 60,000 บาท ซึ่งเป็นเงินที่เยอะมาก ป้ายังโชว์รูปที่ลูกชายส่งมาให้ดู บอกว่าลูกชายไปเลี้ยงลูกค้าและได้ทานอาหารหรูๆของดีๆทั้งนั้น หลังจากพูดจบ ป้ายังแอบหวังว่าสักวันหนึ่งลูกชายจะพาตัวเองไปทานอาหารที่ร้านหรูแบบนั้น เธอจึงปลอบใจบอกว่าลูกชายของป้าเป็นคนกตัญญูมาก วันหนึ่งคงพาไปแน่นอน เดือนที่แล้วเธอกับสามีไปส่งลูกชายที่โรงเรียนพิเศษในเมือง แล้วแวะทานข้าวกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ใครจะคิดว่าเธอจะเจอลูกชายป้าเพื่อนบ้านที่นั่น ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เมื่อเขาเห็นเธอเขาก็ตกใจมากและขอร้องไม่ให้เธอบอกแม่ของเขาเกี่ยวกับการเจอเขาที่นี่ เธอรู้สึกแปลกใจและถามว่าทำไมเพื่อนบ้านถึงคุยโวว่าลูกชายได้เลื่อนตำแหน่งและมีเงินเดือนสูง แต่เขากลับทำงานที่นี่ ลูกชายก้มหน้าและพูดด้วยความเศร้าว่าเขาโกหก เพราะไม่อยากให้แม่เป็นห่วง เขาจบการศึกษาแล้วแต่หางานไม่ได้ จึงต้องทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารและยังทำงานส่งของหลังเลิกงานเพื่อหาเงินเพิ่ม ทำงาน2งานพร้อมกัน แม้ว่าจะเหนื่อยแต่เขาก็ยังหาได้มากกว่า 20 ล้านดองต่อเดือน ราว 27,000 บาท เขาส่ง 10 ล้านให้แม่ และใช้เงินที่เหลืออย่างประหยัด หวังว่าจะสร้างบ้านในอีก 2 ปี เมื่อได้ฟังลูกชายเพื่อนบ้านพูด เธอรู้สึกสงสารเขามาก เขาเป็นคนกตัญญูจริงๆ เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่ง ป้าเพื่อนบ้านยังคงคุยโวเรื่องเงินเดือนของลูกชายอยู่ บอกว่าตอนนี้ได้เงินจากลูกชายแล้ว เลยอยากให้เธอพาไปซื้อโทรศัพท์ ราคาประมาณ 10 ล้านดอง เพื่อจะโทรหาลูกชาย เธอบอกให้ป้าซื้อแบบถูกๆ ประมาณ 4-5 ล้านดองก็พอ แต่ป้าไม่ยอม เธอจึงรู้สึกอึดอัดมาก จนต้องแสดงรูปที่เธอถ่ายลูกชายของป้าตอนทำงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารให้ดู เธอเล่าเรื่องความลำบากของลูกชายให้ฟัง ผู้เป็นแม่อึ้งไปพักหนึ่งแล้วค่อยๆ เดินจากไป เมื่อมองดูเพื่อนบ้านเดินจากไป เธอรู้สึกทั้งเสียใจและสงสารทั้งคู่ แต่บางทีการที่เขาได้รู้ความจริงทั้งหมด อาจจะดีกว่าจะได้หยุดคุยโวเรื่องลูกชาย และหยุดใช้เงินฟุ่มเฟือยจากน้ำพักน้ำแรงของลูกชายเสียที ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ